สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมมีชุดใหม่มานะครับผมเป็นฮิปฮอปออร่านะครับผมมาพร้อมกับท่าสาดสีและที่สำคัญมี skin ปืนมาด้วย เป็นของอะไรนะ พี่แก้วไม่แน่ใจว่า เอ ดับ หรือบาเลตนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่าครับไปกันเลย โอเคครับผม ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้พูดถูกหรือเปล่านะ เอ ดับ กับบาเลตนี่มันอันเดียวกันเปล่าไม่รู้นะ พี่แก้วก็เป็นคนไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่นแบบอะไรพวกนี้ด้วยนะ อ่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นปืนบาเลตนะทุกคน ที่มามันเป็นบาเลตใช่ไหมอ่าโอเค ปืนบาเลตตัวนี้นะคะผมก็อัตราในการยิงบวกสองนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมบวกหนึ่งแล้วก็ความเร็ว reload ลดลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตู้นี้จะหมดเท่าไหร่ พี่แก้วเป็นคนไม่เล่นแต่ว่าน้องๆพี่แก้วเล่นอาจจะเหมาะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ skin ปืนก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดนะทุกคน นี่ ออกแนวกาแล็กซี่ว่ะ ออกแนวแบบกาแล็กซี่ว่ะเอ้ยแต่ผมก็เท่อยู่นะทุกคนเอ้ยโอเคอยู่ work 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 ชุดนี้ work หนึ่งร้อยโทเค็นนะครับ แล้วก็ท่าสาดสีอ๋อสาดสี ตอนแรกนึกว่าโรยเกลือนะ มาเหมือนท่าโรยเกลือเลย อ่ะ โอเค อันนี้เจ็ดสิบห้า อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อไม้เบสบอล เหมือนไอ้นี่เลยว่ะ ปืนฉีดน้ำเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่า พี่แก้วนะครับ มีเพชรนะครับ อยู่ที่ สามหมื่น นะครับผม เจ็ดร้อยแปดสิบ diamond เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกง่ายหรือว่าออกยากยังไงกันบ้างนะคะ ใครรอคลิปพี่แก้วบ้างนะคะผมคอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันเนี่ย นี่มากสุดมันมีแค่ห้าเองเหรอ โอ้ไอ้นี่ออกเหรอ พี่แก้วได้นี้มา ไม้เบสบอล มา มันแลกเปลี่ยนคืนอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม โอ้โห ไป ทุกคนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ให้น้องๆดูเนาะ เฮ้ย อะไรออก ไฮยา skin ปืนบาเลตออกแล้วครับผม โคตรแจ่มแมวเจ็ดเท่ากับพี่แก้วออกอ่ะ เพิ่งจะได้สามสิบเองอะ ปะไหนๆก็มาละ หรือจะไปไม่ไปชุดดีไหม หรือไม่ไปชุดดี ถ้างั้นพี่แก้วไม่ไปชุด พี่แก้วเอาแค่ เอาแค่ท่าแล้วกัน เมื่อกี้จะสุ่มเพิ่มทำไมวะ อ่ะ พี่แก้วชุดสวยนะคะผม แต่ว่าเผื่อมันมาครั้งหน้า พี่แก้วจะได้เอาไปสุ่มให้น้องๆดูกันได้เนาะ งั้นพี่แก้วเอาแค่ skin ปืนบาเลตเนาะ เท่ากับว่าอันนี้พี่แก้วขอแลกเป็นท่าไปเลยละกันนะฮะ ท่าสาดสีนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูเพชรกันดีกว่า เหลือตั้งเจ็ดโทเค็นทุกคน ลบสามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ พี่แก้วหมดไปหกร้อยเพชรนะคะผมได้สกินปืนบาเลตหนึ่งอันนะคะผมได้ไม้เบสบอลนะครับหนึ่งอันนะคะผมแล้วก็ได้ท่าหนึ่งอันเท่ากับว่าหกร้อยเพชรพี่แก้วได้ทั้งหมดสามอย่างนะคะผมก็ใครไปสุ่มกันแล้วออกมากออกง่ายออกยากอะไรยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันบ้างละกันนะครับผมแล้วก็ใครไปถึงชุดหนึ่งร้อยโทเค็นก็ลองบอกบ้างละกันว่าหมดไปประมาณเท่าไหร่เนาะยังไงคลิปนี้พี่แก้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจพี่แก้วด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกันครับบ๊ายบาย
Uh, uh, I'm living my nightmare. It is a monster. It's in my head.